ส่วนทางด้านของภาพเศรษฐกิจวันนี้อยากจะชวนไปดูมุมของโจไบเดนกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่า มีคำแนะนำที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายประเมินไว้นะคะว่าโจไบเดนเองเนี่ยกำลังปรับทิศทางในการดำเนินเศรษฐกิจ รวมถึงเรื่องของพันธมิตรในต่างประเทศนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของทาง Japan Times นะคะได้หยิบยกรายงานพิเศษมานะคะ ซึ่งรายงานนี้จริงๆแล้วถูกจัดทำโดย Bloomberg นะคะ โดยระบุว่าโจไบเดนเนี่ยกำลังปรับกลยุทธ์แล้วก็กรอบการทำงานนะคะ เพื่อที่จะเข้าหาประเทศในแถบเอเชียมากยิ่งขึ้นซึ่งหลักๆแล้วเขาก็จะพยายามสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เซมิคอนดักเตอร์ หรือแม้แต่เรื่องของการสื่อสารรุ่นใหม่ๆด้วย แล้วก็พยายามที่จะทำให้สหรัฐใช้แนวทางเขาเป็นสองคำนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น techno democracy ก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของประชาธิปไตยควบคู่กันไป ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้ก็แตกต่างจากสิ่งที่ประเทศในเอเชียส่วนใหญ่อาจจะกำลังเป็นนะคะ นั่นก็คือเทคโนที่เป็นเทคโนเผด็จการนะคะ หรือว่า techno dictator คือไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยเหมือนที่ซีกโลกตะวันตกเป็น อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงที่ไบเดนทำอยู่นี้เนี่ยหลายคนบอกว่าคงต้องทบทวน supply chain นะคะ หรือว่าห่วงโซ่อุปทานของสหรัฐอย่างเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะสหรัฐเองกำลังประสบกับปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิต อย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญในอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ด้วย อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากเซมิคอนดักเตอร์แล้วนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินหน้าเศรษฐกิจอย่างเช่นแบตเตอรี่กำลังสูง ส่วนประกอบด้านเภสัชกรรม แล้วก็แร่สำคัญสำคัญนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างขาดแคลนทีเดียวในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามนักวิชาการก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าถ้าสหรัฐเองเนี่ยหันไปเน้นในแง่ของการสร้างพันธมิตรด้วยการใช้ supply chain ด้านเทคโนโลยีแบบนี้นะคะ แล้วก็หวังจะพึ่งพาจีนไม่แน่ใจว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะอย่าลืมว่าประเทศที่มีกำลังการผลิตสูง แล้วก็เป็นประเทศผู้ส่งออกชั้นนำของโลก รวมถึงในภูมิภาคเอเชียก็คือประเทศจีนนั่นเอง และนอกจากนั้นถ้าเขาหันไปพึ่งพาประเทศอื่น นอกจีนในเอเชีย อาจจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นก็ได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าสหรัฐพร้อมรับกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนี้มากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ
อ่ะครั้งใดก็ตามที่พูดถึงสหรัฐอเมริกานะครับต้องไปดูอีกหนึ่งประเทศนั่นก็คือจีนกันด้วยนะครับผมได้เคยคุยกับอาจารย์อาร์มตั้งนิรันดรซึ่งเป็นหนึ่งในวิทยากรของ
ค่ะ
The Standard Wealth Forum ในวันศุกร์นี้ท่านบอกแบบนี้
อืม
หมดยุคแล้วของการนำเดี่ยวของสหรัฐมีความหมายว่ารายงานเรื่องสหรัฐต้องรายงานเรื่องของจีนควบคู่กันไปด้วยและหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะบอกว่ามหาอำนาจใดนะครับที่จะสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจกันได้ต้องไปดูนะครับว่างบประมาณ
ค่ะ
RandD ที่เขาใช้นั้นนะเป็นเท่าไหร่ต้องบอกแบบนี้ทั่วโลกก็บอกแบบนี้ประเทศที่จะเป็น
ค่ะ
Tech Driven Company หรือ Tech Driven Economy จะต้องมีสัดส่วน จี ดี พี ที่ใช้จ่ายกับการวิจัยประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ล่าสุดนี้เราลองไปดูจีนนะครับว่าล่าสุดนี้เขาใช้เงินในปีที่แล้วเนี่ย สองพั พันยี่สิบ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐในการวิจัยและการพัฒนา มีความหมายว่าใช้เงินในการวิจัยและพัฒนาหรือว่า RandD นั้นมากกว่าปีใดๆ มีความหมายว่า สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วของ จี ดี พี ถือว่าเยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูว่าสหรัฐเป็นเท่าไหร่ แต่ไปดูจีนกันก่อนครับว่าปีที่ผ่านมาจีนก็เดินหน้าในการที่จะใช้งบประมาณนะครับ โดยรวมแล้วถ้าเทียบกับ จี ดี พี คือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากในการวิจัยและก็การพัฒนากันด้วย ทีนี้เขาวัดมาจากอะไรกันบ้าง เขาจะไปดูว่าสินค้าและบริการที่มีพื้นฐานของการวิจัยและการพัฒนาใหม่ๆนั้นมากขึ้นขนาดไหน ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบ ถือว่ามากขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับจีนแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับในการเพิ่มเติมขึ้นจากปีก่อนหน้า ถือว่าไม่เยอะเลย และถือว่าเป็นปีที่มีสัดส่วนเนี่ยน้อยที่สุดใน ห้า ปีด้วยกันนะครับ เพราะปี สองพันสิบเก้า คือก่อนโควิดนั้น สามารถที่จะเข็นเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนี้เนี่ยเข้ามาในสินค้าและบริการได้ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าพอพูดถึงการวิจัยนวัตกรรมต้องไปดูห้องแลบหรือห้องทดลองกันบ้าง จีนเองมีห้องแลบปฏิบัติการแห่งชาติจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง อันนี้เป็นแบบหลักนะครับ ศูนย์วิจัยวิศวกรรมแห่งชาติอีก สามร้อยห้าสิบ แห่ง กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ยี่สิบ กว่ามณฑลของจีนกันด้วย ขณะเดียวกันมีการออกสิทธิบัตรหรือว่า patent เพิ่มเติมขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามจุดหก ล้านสิทธิบัตรกันด้วย ทีนี้เมื่อพูดถึงจีนกันไปแล้วใช้เงินไป สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ไปดูนะครับว่าแล้วทางสหรัฐเขาใช้เงินเท่าไหร่ ปีที่แล้วลดลงฮวบอย่างน่าวิตกกังวลทีเดียวนะครับ RandD อเมริกาปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านก็คือไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่จีนจ่ายเงินไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปีที่แล้วเนี่ยสหรัฐก็มีตัวเลขตัวหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าน่าสนใจมากๆ คือดัชนีในการใช้จ่ายกับเรื่องการก่อสร้าง ปีที่แล้วพุ่งขึ้นนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้เอาเฉพาะเดือนมกราคม ซึ่งต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม ซึ่งถือได้ว่าแตะระดับ หนึ่งจุดห้าสองหนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดเลยนับตั้งแต่ที่มีการทำสถิตินี้มานะครับ ตั้งแต่เมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โน่นเลย และถือได้ว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการเอาไว้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หลังจากที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นอัตรารายปีการใช้จ่ายด้านการก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคม ส่วนการก่อสร้างในโครงการภาคสาธารณะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โครงการใช้จ่ายรัฐบาลกลางเพิ่มขึ้น หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีความหมายว่า government spending ก็ดี การลงทุนในโครงการสาธารณะและการสร้างที่อยู่อาศัยนั้นสูงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ และการใช้จ่ายรัฐบาลในส่วนของท้องถิ่น คือมลรัฐและท้องถิ่นเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ กันด้วย ซึ่งสิ่งนี้คือการเติบโตขึ้นของอุตสาหกรรมการก่อสร้างนั้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นด้วยครับ วันศุกร์นี้เรามีนัดกันนะครับ The Standard Wealth Forum นะครับ ชื่อแบบนี้เลย Catch the Next Curve นะครับ เรามีเวทีสัมมนาในหัวข้อที่ผมต้องใช้คำว่าเป็น Mega Issue ที่เราต้องคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Macro ก็ดีนะครับ เรื่องของ Cryptocurrency ก็ดี เรื่องของการลงทุนต่างๆ ก็ดี เรื่องของ Vision ของผู้บริหารว่า S curve ใหม่ๆ จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำคัญมากๆนะครับ เรามีที่จำนวนจำกัดนะครับ เพียงแต่ท่านสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ เข้าไปรับโค้ดแล้วก็ลงทะเบียนได้ เรามีจำนวนที่นั่งค่อนข้างจำกัดนะครับ เป็นแบบออนไลน์กันด้วยนะครับย้ำเมื่อไหร่ที่อยากจะมาบอกข่าวดี เพราะว่าผมใช้คำว่า early birds
อา
นกที่ตื่นช้ากว่า pig worms กลัวเดี๋ยวจะเต็มไปก่อนคนที่ตามเราทุกวันเดี๋ยวจะพลาดไปอย่าพลาดนะครับ
ค่ะ
วันศุกร์นี้สิบ
อืม
โมงถึง หก โมงเย็นนะครับจุใจเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เพียงคุณต้องลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเท่านั้น เพราะว่าเราไม่ได้เปิดเป็นไลฟ์แบบที่เราไลฟ์กันทุกวันนี้นะคะคือต้องเป็นคนที่มีโค้ดถึงจะมีสิทธิ์เข้าฟังเท่านั้น
อืม
ดังนั้นวิธีการก็คือสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลย รวมถึงเราจะมีมุมมองจากต่างประเทศนะคะ ทั้ง Morgan Stanley แล้วก็ ยู บี เอส เนี่ยมาแชร์ในวิวของการลงทุนในปีนี้ ท่ามกลางความผันผวนที่เกิดขึ้นด้วย เดี๋ยวรอติดตามกันได้ค่ะ